ฝ่ายน้ำเงิน
ไม่ครบยก เกินยก
สวัสดีครับผู้ชมครับ มาถึงคู่สุดท้ายประจำวันที่ 8 กุมภาที่ผ่านมานะครับ หลังจากคู่เอกผ่านไป คู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่เรียกเสียงฮือฮามากที่สุดครับ เป็นคู่ฮาเลยก็ว่าได้นะครับ สังเกตดูฝ่ายน้ำเงินครับ บาดาลเล็กลูกบาดาลนะครับ มาปะทะกับฝ่ายแดงขาวสนิทศิษย์แสงระวีนะ ทีแรกผมดูท่าทางแล้วผมมองว่าน้ำเงินเนี่ยน่าจะไม่ครบยกนะ แต่ดูท่าทางแล้วมาดูครับ การเคลื่อนไหวเนี่ยโดนต่อยโดนเตะยังไงเนี่ยแบบไม่ร่วงนะครับ ผิวไหวดั่งสายน้ำครับ มาดูครับ ผิวไหวยังไง ไปดูพร้อมกันเลย
ขาวสนิทถีบ บาดาลเดินเข้าไป โอ้ย โอ้ย แขนดูหลอดไฟ โอ้ย โอ้ย ไม่เจ็บ ต่อยท้องนะ ต่อยท้องด้วย ถ้าต่อยท้องเลยเจ็บ โอ้โห โอ้ เมาแล้ว เมาหมัด โอ้ หมัดนี่แน่นอน นี่นะไปต่อยมวยสมัครเล่นเลย บาดาลเนี่ยไม่เจ็บนะเนี่ยนะ นั่นเอา ถ้าต่อยท้องนี่ เอา ต่อยหน้ามันไม่อยู่หรอก เอา ลองต่อยท้องดูอะ ลองเรียบร้อย ไม่ ฝ่ายแดงนี่ ถ้าถูกบาดาลต่อยเบิ่งจะเป็นยังไงนี่ เอา พ่อใหญ่พื้น นั่น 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 มันเริ่มที่ต่อยคืนแล้ว เริ่มที่ต่อยท้อง มันต่อยหน้ายกนึงแล้วมันไม่แพ้ มันจะต่อยมันเอาแก้ไปถึง ยังหงหน้าอยู่ แต่มันไม่เจ็บ เออ ถ้าฟัน เอา เอา เออ กูไม่เจ็บอ่ะ เออ มึงอย่าเจ็บนะ เออ มันที่ดีมาดีกูนี่เด้อ มวย ทำไมมันเจ็บ ถ้ามันทำมันก็ทำถูกนะ เออ เอาแล้ว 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 เอา ไอ้นี่ก็ขอเตะมาเลยก็เตะ โอ้ ทำตะอ่อนตะแอนเลย มันต่อยท้องเลยทีนี้ เอ้า มันต่อยหน้าไม่แพ้ ขอต่อยความ เอา นั่น เห็นไหม เดี๋ยวก็ได้ เอา เดี๋ยวก็ได้ โอ้ย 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 เป็นอะไรอย่างนี้ กูชอบเชิงมันจะแจก ไอ้นั่นก็
ต่อยเตะยังไง
เออ ต่อยเขาหลายที่เจ็บหมัดก็เดียว โอ้ย มวยมันจะดีมาดีคู่ดีตรงนี้ ได้หัวเราะกัน ไอ้พวกที่ไปนั่นมันบ่มีวาสนาได้ดูมวยดีอย่างนี้เนาะ วันที่ 15 มาเป็นกำลังใจฉันอีกเด้อ 15 เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เออ พี่เลี้ยงลง เอากระติกลงได้ เนี่ย มันยังยิ้มได้อยู่ด้วยนะ ลูกน้องผู้ใหญ่ป้อม ใช่ไหม ใช่ลูกน้องผู้ใหญ่ป้อมไหม
ต่อเนื่อง อาวุธต่อเนื่อง
โอ้ย ได้ทีหนึ่ง เอาคืนก่อน โอ้ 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 มันไม่เจ็บอะ ทำไมล่ะ มันไม่เจ็บอะ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ โอ้โห เมาเสียตัว โอ้ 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 หมดยกที่ 3
โอ้ ลีลาดี
ยังสามอยู่นี่ สาม โอ้ ฉันว่าจะมันสี่แล้ว น่ะ มารยาทดีต่างหาก โอ้ย ยอดเยี่ยม พี่เลี้ยงนะ โอ้ โอ้ย มันแพ้มันชนะก็จะเป็นผู้ใหญ่ มวยยังไม่จบ มวยยังไม่จบ ลูกน้องผู้ใหญ่ป้อมเนาะ แม่เคยมีกันไหนได้ดูอย่างนี้เนาะ แม่เคยมีกันไหนเราได้ดูอย่างนี้ กอดคอกันหน่อยนาย เอา เหลืออีก 3 นาทีนึงดอกเลย
ไม่เหลือ
ดูทั่ว ไอ้อนาคตไกล เดี๋ยวมันทำนะ เดี๋ยวมันทำนะ ผู้ใหญ่จะแลกเปรียบมวยคู่นี้ได้ดีจริงๆ เลย โอ้ย จุด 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 สวัสดีครับ ถ้าถีบเนี่ยไม่ผิดนะครับ ถีบกระชับไม่ผิดกติกา แต่ถ้าตีเข่าผิด โอ้ย ระฆังทำไมมันยากเหมือนยกกล้วยนี่ โอ้ย ตบมือดังๆ ให้มันดู โอ้ย กูชอบเชิงแท้ๆ เอาละครับ กรรมการ นายมารับค่าตั๋วเลยนาย มารับค่าตั๋วเลยเด้อ คอยดูใครที่ชนะ แดง โอ้ย ดูพี่เลี้ยงดีใจ ดูพ่อคุณเกย จ้า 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 พี่นะ